วันนี้นะครับวินมัดรวมมาให้เลยนะครับเจ้า Camry นะครับโฉมปี สิบหก ถึง สิบเจ็ด ครับผม ราคาเริ่มต้นเนี่ย Camry ตอนนี้ครับอยู่เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับก่อนหักส่วนลดโปรโมชั่นด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับวันพุธของทุกสัปดาห์นะครับก็มาอยู่กับวินเช่นเคยนะครับแต่วันนี้นะครับวินมัดรวมมาให้เลยนะครับเจ้า Camry นะครับโฉมปี สิบหก ถึง สิบเจ็ด ครับผมนะครับเริ่มที่คันแรกเลยครับผมคันนี้นะครับเป็นเจ้า Camry Extremo นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงปลายปีนะครับตัวนี้เชนเรียบร้อยแล้วนะครับไฟเป็น Bi-Beam โปรเจคเตอร์ครับผมคันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่ง แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับก่อนส่วนลดโปรโมชั่นครับผมมาถัดมาครับคันนี้นะครับ สองพัน จี นะครับปี สองพันสิบหก นะครับผม สองพัน จี ปี สองพันสิบหก นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม อ่าไปกันต่อเลยครับผมคันนี้นะครับไฮบริดกันบ้างนะครับไฮบริดเนปี สิบ สองพันสิบเจ็ด นะครับภายในเป็นเบาะสีเบอ่าสีส้มเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง นี่แล้วก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับเราดู Extremo สีดำกันไปแล้วครับนี่สีขาวเราก็มีเหมือนกันครับผมคันนี้ครับ Extremo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงต้นปีนะครับโฉมจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเข้ามาดูจะสังเกตได้แตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทครับผมอ่าก็จะถูกกว่าคันสีดำ หนึ่งหมื่น บาทนะ คันนี้ครับถัดมาเป็นเครื่องสองสีบรอนซ์แบบนี้นะครับทะเบียน เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า คันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เอ๊ะทำไมมันแพงกว่าชาวบ้านเขาครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ครับผม คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะ แล้วก็นี่ครับด้านนี้ครับ ก็คันนี้ครับสีขาวไฮบริดตัวนี้นะครับ หกสองเก้าศูนย์ คันนี้ไฮบริดเนวิปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับไฮบริดเนปี สองพันสิบเจ็ด มาถัดมาสีบรอนซ์ หกหนึ่งแปดหก คันนี้เป็นไฮบริดเนเช่นปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ถุงเบาะส้มเรียบร้อยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับผม นี่ อ่า แล้วก็คันนี้ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์อยู่ประมาณแสนกลางนะ คันนี้แสนกลางกลาง หนึ่งแปดห้าสาม คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับ ยังไม่ใช่ Camry ทั้งหมดที่เรามีนะ ยังไม่ใช่ Camry ทั้งหมดที่เรามีนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย Camry ตอนนี้ครับ อยู่เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก่อนหักส่วนลดโปรโมชั่นด้วยนะครับ ซื้อสดนะครับ ฟรีแวตฟรีโอนทุกคันนะครับผม แล้วก็จัดไฟแนนซ์มีส่วนลดให้สูงสุดถึง สี่หมื่น บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนี้คือตลอดอายุสัญญานะครับผม ยังไงก็สนใจ Camry รุ่นไหนเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ